กรรมเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ ฝากผู้ฟังกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม หากผู้ฟังชอบเรื่องเล่าลี้ลับแฝงข้อคิดคติธรรม คนละไลค์ คนละแชร์ เมื่อใดก็ตามที่กดติดตามก็จะเห็นเรื่องที่อัปเดตในช่องก่อนใครเลย ขอบพระคุณค่ะ
เรื่องนี้ให้ชื่อว่า คุณยายไร้หัว ไม่ไร้ใจ กลางปี 2561 เราเดินทางไปเที่ยวที่จังหวัดนครนายก ซึ่งก่อนเดินทาง1วัน เราเห็นภาพผู้หญิงสูงวัยท่านหนึ่ง ขอเรียกผู้หญิงคนนี้ว่าคุณยาย เพราะลักษณะผิวที่แขนขาเหี่ยวย่น คุณยายแต่งกายเสื้อคอเชิ้ตผ้าบาง พื้นขาว ลายดอกสีฟ้าปนชมพูอ่อนๆ ผู้หญิงท่านนี้ใส่กางเกงสีน้ำตาลขาสามส่วน ยืนบริเวณใต้ร่มไม้ บริเวณรอบๆที่คุณยายยืนอยู่ค่ะ ลักษณะเหมือนสวน แต่ก็มีเหมือนลานกว้างไว้จอดรถ วันนั้นเห็นคุณยายก็จริง แต่คุณยายที่เห็นไม่มีหัว เช้าวันต่อมาค่ะ เราได้เดินทางไปจังหวัดนครนายกตามกำหนด เมื่อถึงสถานที่ท่องเที่ยวดังกล่าว ก็พบคุณยายตนเมื่อคืน มายืนรอเพื่อให้เห็นเรื่องราวที่ทำให้ยายคอขาด และเสียชีวิต เราตั้งจิตอุทิศบุญให้ยาย หากจิตคุณยายไม่มีความแค้นใดๆ ขอให้หัวที่หายไปต่อกลับกับร่างของคุณยายได้ตามเดิม เรื่องนี้ไม่ได้เล่าเพื่อนๆ ขณะที่ยังตั้งแคมป์ที่สวนนั้น เพราะเกรงว่าเพื่อนจะกลัว ก็ทำตัวปกติ เพราะเราไปเที่ยวกับเพื่อนๆ ก็ทำกิจกรรมคนแคมป์ คือเล่นน้ำในลำธารใสๆที่ไหลผ่านสวน ทำอาหารกางเต็นท์นั่งคุยกันรอบกองไฟ ทำธุระส่วนตัวจนแล้วเสร็จ จนกระทั่งก่อนเข้านอน จึงได้ไหว้พระอุทิศบุญให้เจ้าที่เจ้าทาง และผู้อยู่ก่อนเพื่อขออนุญาตนอนในสถานที่นั้นหนึ่งคืน ก็อธิษฐานจิตขอให้นอนอย่างไม่มีสิ่งใดมารบกวน พอเช้าค่ะ เราและเพื่อนๆตื่นขึ้นมาประมาณ 6 โมงเช้า ก็ช่วยกันทำอาหารเช้า ปิ้งขนมปังทอดไข่ดาว ก็นั่งคุยกันไป รื่นรมกับธรรมชาติ พอเสร็จแล้วก็ช่วยกันล้างจานไปอาบน้ำ ต่างฝ่ายต่างทำธุระส่วนตัว เก็บเต็นท์ ประมาณเที่ยงวันก็ออกเดินทางขับรถกลับกรุงเทพ คืนที่กลับมาถึงบ้านที่กรุงเทพก็เห็นคุณยายอีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่คราวนี้คุณยายมีหัวต่อกับตัวแล้ว คุณยายมาขอบคุณที่แบ่งบุญให้ประกอบกับ คุณยายเองก็ไม่ได้คิดแค้นใดๆ พร้อมไปตามทางอันควร เราจึงขออนุญาตถามคุณยายไปว่า ขอเอาเรื่องของคุณยายมาเล่าเป็นธรรมทานได้หรือไม่คะ เพื่อที่จะได้เป็นอุทาหรณ์ให้คนได้ฟัง ว่าเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ ทุกขณะจิต ให้เราหมั่นทำความดี และหากดวงจิตคุณยายรับรู้จากเรื่องเล่านี้ ขอให้คุณยายอนุโมทนาบุญและมีบุญเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ คุณยายเล่าว่า ยายเป็นคนมีเงินคนหนึ่ง วันหนึ่งขณะที่เดินกลับจากสวน เพื่อเดินทางกลับบ้าน ก็มีชายแต่งชุดดำเข้ามาล็อกคอยายจากด้านหลัง เอามีดจี้คอยาย ขณะที่ยายเดินอยู่ช่วงพลบค่ำ วันนั้นยายใส่ทองหนัก 5-10 บาทนี่แหละ ยายต่อสู้ คนร้ายจึงปาดคอและเอาทองไป เมื่อเห็นว่ายายสิ้นใจ ก็หาพระมาสับคอ เพื่อให้หลุดจากร่างของยาย และเอาหัวของยายไปฝังอีกที่หนึ่ง ทิ้งร่างของยายไว้ในสวนนั่นแหละ ไว้ให้ลูกหลานมาเจอ ทำเหมือนกับถูกฆ่าบั่นคอเพื่อชิงทรัพย์ เรารับรู้ได้ว่ายายไม่ได้มีความรู้สึกโกรธคนที่ฆ่ายายเลย กลับเล่าอย่างสงบ เลยถามยายว่าคนที่ฆ่าเนี่ย เราเห็นด้วยจิตว่าคือผู้ชาย ถามหน่อย เป็นลูกหรือเป็นลูกเขยของยายใช่หรือเปล่า เพราะยายไม่เคืองแค้นเขาเลย ยายยังไม่ทันตอบ ภาพอีกภาพก็เข้ามาในจิตก็คือ เห็นผู้หญิงคนหนึ่งหน้าตาคล้ายยาย มีลูกน้อยอีกคนหนึ่ง เราจึงถามคุณยายว่า คนที่ฆ่าเนี่ยลูกเขยใช่ไหมคะ คุณยายตอบว่าใช่ ลูกเขยติดยา มาขอเงิน ยายด่าไปก็เลยแค้น เอาชีวิตยาย เพราะขอดีๆแล้วไม่ให้ ปล้นชิงทรัพย์มันซะเลย ที่ยายไม่ตามอาฆาต ก็เห็นแก่ลูกสาวและหลานชายที่มีพ่อติดยานั่นเอง เราจึงบอกยายว่า กรรมจะตามทวงผู้ชายคนนี้เอง โดยที่คุณยายไม่ต้องไปตามเพื่อสร้างกรรมให้กับตัวเอง ยายจะก้าวไปสู่ภพหน้า เพราะไม่ยึดติดใดๆ ยิ่งยายอโหสิกรรม ยิ่งหลุดพ้น คนที่ทำร้ายยายก็รับกรรมหนักที่ทำไป ยิ่งดิ่งสู่ความมืดดำ โดยที่ยายไม่ต้องไปทวงจากลูกเขยให้เหนื่อยแรงเลย ต้องขอบคุณธรรมะดีๆจากคุณยาย ก่อนไปคุณยายยิ้มและหันมาบอกเราว่า ขอบคุณนะ เรื่องเล่านี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ ในเรื่องเล่าตอนต่อไป สวัสดีค่ะ